มื้อนี้เงาะป่าพาเบิ่งหน่อไม้ กำลังเกิด ฝนตกใส่ โอ้ มันซ้อนแฮง หน่อนี้ยาวครับคุณนะ แกงใส่เฮนั่งเด้เนาะ นะ ฝนตกใส่ไม้ เกิดตั้งหลายหน่อเว้ย อยากเลาะเบิ่งหน่อไม้กันนะคุณนะ โอ้ เอฟซีอยากแกงหน่อไม้มาเอาเด้อคุณนะ เฮ็ดสร้างหลังอยู่นะ เออ เห็นบ่หน่อไม้ แกงใส่เจนั่ง เห็ดบด เห็ดขอนขาว เห็ดนางฟ้าใส่ไข่มดแดงได้เบิด แกงแซ่บ ถืกฝนนี่นี่ เออ คัก หน่อน้อยหน่อใหญ่ กอเดียวเด้นี่ นะ หลายหนึ่ง กินแล้วปวดขาบัดหน่อไม้ ปวดขากินบ่ได้ เออ หน่อไม้ก็ได้ ปิดขาเพิ่นว่า ปิดกอเดียวว่าง โผล่จากดินเนาะ กออื่นมันเกิดว่าง น้อยๆ กัน เรียนหน่อไม้มาแกงเอาเด้อ เกิดก่อนนี่อีหลี เบิ่งไม้สุดนั่น ต้นไผ่บักหลายบ่เกิดตรงนี้ โอ้ เกิดก่อเดียวว่ะ เกิดวันศุกร์เลย โอ้ย บ่อึดกินนี่เนาะ บักหลายไง ถืกฝนคือบ่เกิดไง หน่อนี่มันเกิด สวยด้วย